ค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับสู่ช่วงสุดท้ายของรายการทางลัดทางเลือกค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ที่แพรจะพาคุณผู้ชมมาที่ Flow House Bangkok ค่ะ เราก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมมาทาง BTS นะคะ แล้วก็ลงที่สถานีพร้อมพงษ์นะคะ ทางออก E5 เข้ามาทางสุขุมวิทซอย 26 ค่ะ เข้ามาเกือบสุดซอยเลยนะคะ คุณผู้ชมก็จะเจอที่นี่นะคะ ซึ่งเขาเรียกว่า A Square นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่อยากจะเดินนะคะ คิดว่ามันไกลเกินไปก็อาจจะนั่งพี่วินมอเตอร์ไซค์เข้ามาก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากออกกำลังกายเนี่ยก็เดินเข้ามานะคะ หรือจ็อกกิ้งมาก็ได้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม และตอนนี้นะคะอย่างที่แพรได้บอกไว้นะคะ เราอยู่ที่ Flow House Bangkok นะคะ และคุณผู้ชมคะที่นี่นะคะจะมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็มีอะไรให้เราได้เล่นสนุกกันบ้างนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ แพรก็เข้ามาในภายในบริเวณของ Flow House Bangkok แล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ว่าที่นี่เขามีกิจกรรมอะไรให้เราได้เล่นสนุกกันบ้างนะคะ เรามารู้จักที่นี่กันก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ แนะนำตัวกับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ ผมพิรพงศ์สถินครับ ชื่อเล่นชื่อแทนครับ เป็น Supervisor Instructor ที่นี่ครับ
อ๋อคุณแทนนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำ Flow House ให้เรารู้จักกันมากขึ้นเนาะก่อนที่เราจะไปดูว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะสำหรับที่นี่นะคะเขามีความเป็นมายังไงบ้างทำไมเราถึงแบบมาเปิดกีฬาแบบเซิร์ฟอะไรแบบนี้คนไทยเล่นกันเหรอคะ
เล่นครับ มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับ
อืม
เนื่องจากคุณอนุชจาติกาวนิกซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่
อืม ค่ะ
ท่านได้ไปเจอที่แคลิฟอร์เนียที่ประเทศอเมริกาครับผมแล้วก็ท่านก็เลยชอบ
อื ม
แล้วก็เลยนำกีฬานี้เข้ามา
อืมก็ถือว่าเป็นที่แรกของประเทศไทยเลยเหรอ
ใช่ครับที่แรกครับของประเทศไทย
อาก็คือเปิดมาเปิดที่นี่ก็เกิดจากความสนใจของทางเจ้าของเอง
ใช่ครับส่วน
ไปเจอที่อเมริกาก็มาเปิด
ครับ ใช่ครับ
อาแล้วเปิดมานานกี่ปีแล้วคะเนี่ย
ปีนี้ปีที่3ครับ
อาปีที่3แล้วนะคะแล้วคุณแทนอยู่ตั้งแต่เริ่มเลยใช่ไหมเป็นยังไงบ้างคนแบบเข้ามาเล่นกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นไหมหรือว่า
ใช่ครับ
ประมาณเท่า
แรกๆก็ยังตอนแรกเปิดใหม่ก็คนยังไม่ค่อยรู้จักก็อาจจะค่อยๆมาเรื่อยๆแต่พอหลังพอเริ่มออกสื่ออะไรครับก็เริ่มมากันเรื่อยๆมาเยอะขึ้นจนมีลูกค้าประจำมีทั้งเด็ก
อืม
ตั้งแต่5 ขวบก็เล่นได้ครับผู้ใหญ่ก็มีชาวต่างชาติก็มี
ค่ะ มีเด็ก5 ขวบเล่นด้วยค่ะคุณผู้ชมได้เห็นน้ำแรงมาก
ใช่ครับ เพราะจะมี instructor คอยดูแลตลอด
อ๋อจะมีแบบว่าเป็นคุณครูที่จะแบบช่วยสอนอยู่นะคะ
ครับผม ใช่ครับ แล้วก็ช่วย safety อะไรอย่างเงี้ยครับคอยช่วยดูแลตลอดเวลาเด็กก็สามารถเล่นได้
อืม อ๋อ ค่ะแล้วอย่างแบบเวลาเรามาเล่นอย่างเงี้ยค่ะเราต้องมีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้างเวลาที่เราจะมาเล่น
ก็ต้องมีเสื้อผ้าที่ค่อนข้างมิดชิดครับเช่นกางเกงเนี่ยต้องเป็นกางเกงที่เป็นเชือก
อืม เกงเชือกเท่านั้น
ครับผมแล้วแน่นๆหน่อยเพราะน้ำค่อนข้างแรงครับผมแล้วก็เสื้อก็อาจจะเป็นเสื้อถ้าเป็นผู้ชายก็ถอดเสื้อได้แต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็
อืม อืม
ให้เป็นแบบพวก sport bra ก็ได้ครับแล้วก็มีเสื้อคลุมอะไรอย่างเงี้ยครับ แค่นั้นเองครับ
อืมค่ะแล้วแบบเหมือนมีอันตรายอะไรไหมคะเวลาที่เราเล่นเนี่ย
มันเป็นกีฬา extreme ก็มีบ้างครับแต่เราจะมีวิธีในการบอกแรกๆว่าต้อง safety ยังไง
มีบ้าง safe ว่าต้องทำยังไง
อันดับแรกๆคือเวลาล้มให้พยายามแบบป้องกันคอแล้วก้มลงเนี่ยครับให้ล้มเป็นลูกบอลเพื่อกลิ้งขึ้นไปข้างบนเพราะน้ำจะซัดเราขึ้นไปด้านบนอยู่แล้วครับผมแต่เราต้องป้องกันตัวเองด้วยนิดนึง
อา อ๋ออย่างงี้นี่เอง ค่ะ ล้มไปก็กระแทกกับน้ำแทน
ใช่ครับน้ำก็จะซัดเราขึ้นไปด้านบนข้างหลังแต่เราต้องป้องกันตัวเองนิดนึง
อา ค่ะความสนใจของที่เนี่ยมันมีจุดเด่นยังไงบ้างคะเห็นว่านอกจากกีฬานี่ยังมีในเรื่องของการมารับประทานอาหารมาเที่ยวกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับก็ของเรานี่คือ
กลุ่มเพื่อน
มันจุดเด่นก็คือเราสามารถเล่นได้เลยตลอดเวลาที่มาถึงก็เล่นได้เลยไม่ต้องรอคลื่นจากอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็แล้วก็จะมีพวกมีบาร์ร้านอาหาร
อืม อืม มันเป็นเหมือนคลื่นประดิษฐ์เนาะไม่ใช่แบบต้องไปรอทะเลแบบว่าลมพัดก่อนถึงจะเล่นได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับเล่นได้ตลอดตั้งแต่10 โมงจนถึงเที่ยงคืนทุกวัน
อืมเปิดตั้งแต่10โมงถึงเที่ยงคืนเลยนะคะคุณผู้ชมมาได้ตลอดเลย
ตลอดใช่ครับ
หลังเลิกงานมาดึกๆก็ได้
ใช่ครับเพราะเราปิดเที่ยงคืนทุกวัน
มา hang out กับเพื่อนๆมีร้านอาหาร
ใช่ครับ ใช่ครับข้างบนก็มีเป็นช้างเซิร์ฟบาร์
อืม
ครับผมมีอาหารมีเครื่องดื่มบริการ
อืมค่ะแล้วอย่างแบบเหมือนอย่างคนที่จะมาเล่นอย่างเงี้ยแบบดึกๆอะค่ะคือบรรยากาศแบบจะมีเหมือนคล้ายๆกับ Lady House อะไรแบบนี้ด้วยป่ะคะเหมือน
มีครับมีบางมาวันพฤหัสจะเป็น Lady Day อ่าครับ
อาก็คือเหมือนถ้าเกิดเป็นผู้หญิงมาเนี่ยก็จะแบบว่ามีการลดราคาหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเป็นโปรโมชัน
ใช่ ใช่ครับ ใช่จากราคาปกติ750จะเหลือที่450ทั้งวันสำหรับ
อืม อืม
ผู้หญิงวันพฤหัส
อืมก็ต้องมาดูนะคะว่าแบบช่วงไหนที่เราจะมาเล่นแล้วก็มีโปรโมชันอะไรที่น่าสนใจ
ใช่ครับโปรโมชั่นเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แบบตามระยะเวลาอย่างเงี้ยครับแต่ของ Lady Day นี่คือจะมีตลอด
อื
ทุกวันพฤหัสครับ
มค่ะแล้วอย่างที่แบบว่าเหมือนลองสอนที่นี่มาเนี่ยแบบให้มีคนมาฝึกเล่นอย่างเงี้ยค่ะชาวไทยชาวต่างชาตินี่เขาใช้เวลาฝึกกันนานไหมคะ
มันแล้วแต่บุคคลนะครับบางคนถ้ามีทักษะด้านกีฬาแบบสโนว์บอร์ด อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสเก็ตบอร์ดมาบ้างเงี้ยก็จะค่อนข้างเร็วครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต่อให้ไม่มีทักษะอะไรเลยอย่างเงี้ยอย่างผมเป็นต้นผมไม่เคยเล่นอะไรมาเลย
อืม จริงเหรอคะ
ใช่ครับแล้วผมก็มาหัดผมก็เล่นได้
มาเป็นที่นี่
ใช่ครับมันก็เหมือนกับ
อืม
การฝึกฝนไปในไปเรื่อยๆครับมันก็จะทำเล่นได้
ค่ะ ไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีการจัดการแข่งขันด้วยไหนเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวจะมี อาทิตย์หน้าครับจะมีการแข่งขันใช่ครับ
อืมอาทิตย์หน้าแล้ว เป็นการแข่งขันเซิร์ฟเขาเรียกว่า
FlowRider ครับ
FlowRider ออกคือมันจะต้องมีชื่อเรียกต่างกันเพราะว่าเซิร์ฟมันคือแบบต้องไปที่ทะเลจริงๆแต่อันนี้คือเป็น FlowRider
ใช่ ใช่ครับ ทะเลใช่ครับอันนี้ FlowRider ใช่ครับ
อ๋อโอเคก็คือเขาบอกว่าเป็นการแข่งขันระดับโลกด้วยที่มาจัดที่นี่
ใช่ครับใช่ครับจัดที่นี่
กี่ปีแล้วคะมีจัดมาตลอดหรือว่าไง
ใช่เราจัดมาตลอดครับทุกปี
อืมก็คือจะใช้สถานที่ตรงนี้เลย
ใช่ครับ
ชาวไทยชาวต่างชาติ
ก็จะมาเล่นที่นี่มาแข่งที่นี่
อยากรู้จังเลยว่าเราได้ที่เท่าไหร่หรืออะไรอย่างงี้ส่วนใหญ่ที่หนึ่งอะไรอย่างงี้ <laughs> คนชาติไหน
ของเราจะมี ถ้าเป็นคนไทยก็จะมีคนหนึ่งน้องล่าสุดที่ไปมาได้แชมป์ที่มาเลเซีย
อ่ามีไปแข่งที่ต่างประเทศด้วยแสดงว่าจริงๆแล้วแต่ละประเทศเขาก็จะมีการแข่งขัน
ใช่ครับใช่ ใช่ก็เหมือนกับว่าสมมติที่นี่มี
เวียนไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ก็สลับไปสลับมาเรื่อยๆแล้วแต่ที่ไหนจัดเราก็
อ๋อ
ถ้าสนใจก็ไปแข่งก็ไปแข่ง
อืม
อย่างล่าสุดของเราเป็น instructor เหมือนกันก็ได้แชมป์มาของมาเลเซีย
อ๋อค่ะคุณผู้ชมคะไม่ต้องท้อนะคะสำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานไม่เคยเล่นเนี่ยอย่างคุณแทนนี่ยังเล่นได้เลยนะคะจนตอนนี้ก็เป็นแบบ
ใช่ครับผมไม่เคยเล่นเลยเลย
คนสอนด้วยนะผมไม่เคยเล่นอะไรเลยอยากรู้จังเลยว่าการที่เรามาเล่นอะไรแบบนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างในส่วนตัว
ประโยชน์เยอะครับ มันได้เหมือนออกกำลังกายมันได้เผาผลาญเพราะว่า
อืมค่ะ
ลงไปเล่นเห็นอาจจะดูเหมือนมีน้ำเหมือนจะไม่มีเหงื่อแต่จริงๆแล้วมันได้ออกกำลังกายค่อนข้างเยอะเพราะน้ำค่อนข้างแรงมันน้ำมันก็ทำให้เราแบบ burn ออกได้ออกกำลังกายเพราะมันต้องใช้
อืม
การออกกำลังกายในการโยกตัวมีการแบบในการแบบบิดตัวด้วยอย่างเงี้ยตลอดครับใช่ทรงตัวก็เป็นการเหมือนกับเก่งตัวไปในตัวแหละ
โอ้โห ต้องเก่งด้วยโหคุณผู้ชมคะเมื่อฟังแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเล่นมากเลยอ่ะแบบว่าเหมือนเวลาที่เราจะเล่นเนี่ยไม่เห็นดูเหมือนว่าเป็นน้ำง่ายๆแต่ว่าจริงๆเราต้องแบบเก่งกล้ามเนื้อเนาะอย่างที่คุณแทนบอก
อ่า ใช่ครับก็ต้องใช้กล้ามเนื้อด้วย
ค่ะคุณผู้ชมโอ้โหนี่ก็แบบเริ่มฟังแล้วรู้สึกว่าต้องเล่นแล้วแหละเดี๋ยวเราจะไปชมกันว่าเวลาเล่นเนี่ยเราต้องเล่นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวคุณแทนจะไปสอนด้วยเลยป่ะคะหรือว่าจะเป็นอีกคนนึงหรือยังไง
เดี๋ยวให้น้องขึ้นไปสอนก็ได้ครับ
เรามีคนที่จะสอนอีกคนนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแทนมากค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะแพรจะไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันที่ FlowRider ค่ะ
'Cause I'm falling for you. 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 'Cause I'm falling for you.
ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้แพรก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ยืนอยู่ที่ Flow Rider แล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับครูฝึกสอนกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมชื่อโอศิวะครับ เป็นคนสอนที่นี่ครับผม
อยากให้ช่วยแนะนำหน่อยว่าเวลาที่เราจะเล่นเนี่ยต้องมีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ อย่างแรกก็เตรียมเสื้อผ้านะครับ ที่มันไม่มีซิปไม่มีกระดุมครับ แล้วก็แน่นหนามิดชิดนิดนึงครับ เพราะว่าน้ำมันค่อนข้างแรงครับ แล้วก็เครื่องประดับทุกอย่างที่มีในตัวครับ เอาออกให้หมด โอเค
ต่างหูกิ๊บดำอะไรก็ห้ามเลยนะคะ ยากไหมคะเนี่ยเล่น
ก็ต้องลองดูเองครับ มันไม่ยากเท่าไหร่
ต้องลองดูนะคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ
เลยครับ
Cause I'm falling for you. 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 Cause I'm falling for you.
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหนื่อยมากด้วยค่ะ ได้ใช้กำลังนะคะในการออกกำลังกาย แล้วก็เรียกได้ว่ากีฬาแบบ Flow House นะคะ ก็คือ Flow Rider ที่เราไปเล่นกันมานี่นะคะ เรียกได้ว่าต้องมาลองจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับที่นี่นะคะ Flow House Bangkok A Square สุขุมวิทซอย 26 ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราไปพบกับแอปพลิเคชัน BMA กันเลยดีกว่าค่ะ
แอปพลิเคชันดีๆ ที่ช่วยคุณผู้ชมเดินทางได้อย่างคล่องตัวขึ้น นั่นคือแอปพลิเคชัน BMA Live Traffic นะครับแอปพลิเคชันที่ใช้ง่ายเหมาะกับทุกเพศทุกวัย เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของแอปพลิเคชันนี้กันเลยดีกว่านะครับ แอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า BMA Live Traffic ครับสำหรับแอปพลิเคชันดีๆแบบนี้นะครับใช้ง่ายและเหมาะกับทุกเพศทุกวัย เดี๋ยวเราไปดูการทำงานหรือว่าการใช้งานของแอปพลิเคชันนี้กันเลยนะครับ สำหรับ BMA Live Traffic นั้น จะทำให้คุณผู้ชมสามารถเช็คเส้นทางการจราจรสดๆ บนท้องถนนผ่านทางแอปพลิเคชันได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ โดยจะมีการแสดงผ่านเส้นหรือว่าแถบสีต่างๆ ให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงสภาพการจราจรณขณะนั้น โดยแบ่งออกเป็น 3 สีด้วยกัน ได้แก่ แถบสีแดง แถบสีเหลือง และแถบสีเขียวครับสำหรับเส้นทางจราจรที่แสดงผลเป็นแถบสีแดงนั้น คือเส้นทางที่สามารถเคลื่อนตัวได้ด้วยความเร็วต่ำกว่า 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และถ้าเกิดเป็นแถบสีเหลืองหรือว่าเส้นสีเหลืองนั้น คือเส้นทางจราจรที่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็ว 15 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คือเป็นเส้นที่สามารถจะเคลื่อนตัวได้แบบชะลอตัวนะครับ และถ้าเกิดเป็นแถบสีเขียวแล้วล่ะก็ คือเส้นทางที่สามารถจราจรได้นะครับ ความเร็วมากกว่า 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่สามารถจะวิ่งได้อย่างชิวๆเลยล่ะครับ นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมยังสามารถรับชมภาพการจราจรสดๆจากกล้อง CCTV ผ่านศูนย์ควบคุมการจราจรของทางกรุงเทพมหานครได้อีกด้วยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับใช้ได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และก็ Android ครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับใช้ระบบปฏิบัติการเป็น iOS ดาวน์โหลดกันได้ที่ App Store ส่วนถ้าเกิดเป็น Android ดาวน์โหลดกันได้ฟรีเหมือนกันที่ Play Store นะครับทั้ง Android และก็ iOS นะครับดาวน์โหลดได้ฟรีทั้ง 2 ระบบไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เหมือนเราย่อถนนทุกเส้นทางของกรุงเทพมหานครนั้น มาไว้บนมือถือเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแล้วแหละครับ แต่ช้าก่อนนะครับ นอกจากคุณผู้ชมจะสามารถดูผ่านแอปพลิเคชันได้แล้ว ยังสามารถจะใช้เส้นทางเพิ่มเติมได้อีกนะครับที่ www.bmatraffic.com ด้วยเช่นเดียวกันแหละครับ สัปดาห์นี้พี่รับรู้ต้องขอตัวและขอใจลาไปก่อน พบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าลาไปแล้วบ๊ายบายครับน้องเหมือนแพร
โหเยี่ยมจังเลยนะคะสำหรับแอปพลิเคชัน BMA นะคะ ที่คอยบอกเส้นทางนะคะ เรียกได้ว่าคุณผู้ชมนะคะ ไปที่ไหนไม่ถูกก็เปิดแอปพลิเคชันนี้ได้เลยค่ะคุณผู้ชม และสถานที่นะคะสำคัญเลยก็คือ Flow House Bangkok A Square สุขุมวิทซอย 26 ค่ะ และพบกันใหม่นะคะ ในรายการทางลัดทางเลือกกับแพรได้ในสัปดาห์ต่อไปค่ะ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ